สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ออกจากหม่องเฮ็ดงานจ้ะ กำลังเดินทางออกจากที่ทำงาน กำลังออกจากที่ฝึกงานจ้ะ บ่แม่นที่ทำงาน เอมาฝึกงานนะจ้ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ฝึกงานวันที่ 3 ฝึกงานมื้อที่ 3 พี่น้อง แล้วก็เลิกบ่าย 2 ที่จริงเลิกบ่าย 3 แต่ว่าขณะนี้เอขับรถออกจากที่ทำงานประมาณบ่าย 2 45 ก็คือเขาปล่อยก่อน เอก็กลับก่อน เพราะว่าเอจะไปเฮ็ดงานต่อ เนื่องจากว่าเอจะเข้าทำงานต่อบ่าย 3 แต่ว่าก็บอกหัวหน้าว่าไปได้ 4 โมงแลงจ้ะ ก็คือเอก็จะไปเฮ็ดงานต่อ ด้วยความที่เป็นมนุษย์ที่พลังเยอะมากก็มาตื่นตี 5 ขับรถออกจากบ้าน 6 โมงเช้า มาเข้างาน มาเข้าฝึกงานตอน 7 โมงเช้า เลิกบ่าย 3 แล้วไปเข้างานต่อจาก ที่จริงเป็นงานบ่าย 3 ฮอด 5 ทุ่ม แต่ว่าเอบอกเขาว่าเอไปฮอดน่ะประมาณ 4 โมงแลงจ้ะ 16 นาฬิกา ฮอด 5 ทุ่ม แล้วค่อยกลับบ้าน มื้ออื่นฝึกงานปกติ มื้ออื่นฝึกงานจาก 7 โมงเช้าเลิก 7 โมงเช้าเลิกเที่ยงจ้ะ เป็นเวลาเลิกเที่ยง บรรยากาศดีบ่พี่น้อง แดด ท้องฟ้าแจ่มใส มื้อนี้ก็ไปเยี่ยม 10 กว่าบ้านจ้ะ 10 กว่าบ้าน จากเวลา 7 โมงเช้าไปฮอด ฮอดบ่าย 2 กว่า ได้ 10 กว่าบ้าน จะไป บางบ้านก็แค่ซักผ้า บางบ้านก็ให้ยา บางบ้านก็หลายอย่างจ้ะ บางบ้านก็อยู่โดน ทั้งทำสะอาด ทั้งดูดฝุ่น ถูบ้าน หลายอย่าง โอ้ย สมพอ <laughs> มีรถน้อยนำขบวน รถแทรกเตอร์ก็ เอว่าอยู่สมพอคือแล่นช้า <coughs> มื้อนี้ก็เลยแบบว่า มื้อนี้ก็หัวหน้าที่ฝึก เป็นครูฝึกที่สอนงานก็น่ารักมากจ้ะ เพิ่นก็มีคำแนะนำหลาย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 อย่าง มื้อนี้เอก็ลองเอาผู้เฒ่าขึ้น เขาเอิ้นว่าหยัง ขึ้นจากเตียงแหม ขึ้นจากเตียง ใส่ลิฟต์ ใส่ลิฟต์ยก ใส่อิหยังแบบนี้ เพิ่นก็ให้เฮาหัดเฮ็ดนำนะ เอก็ ที่จริงเอก็เป็นมาแน่แล้วล่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าก็คือ ถ้ามันมีคนอยู่นำ เฮาก็สิมีความมั่นใจกว่าเฮาเฮ็ดคนเดียวอะเนาะ ปกติ ก็เลยแบบว่าเป็นอิหยังที่แบบว่า เอรู้สึกว่า เออ แบบเขาสอนงานดีมากเลย แล้วก็ลาวมีเทคนิคหลายอย่างที่บอก เพราะว่าลาวก็รู้อยู่ว่า เอบอกลาวอยู่ว่า เอบอกเพิ่นว่าเอก็เป็นพนักงานชั่วคราวของบ้านคนแก่อยู่ แล้วก็คิดว่าก็เฮ็ดได้ บางอย่างเอก็เฮ็ดได้ บางอย่างเอก็เคยเฮ็ดอีกแบบหนึ่งจั่งซี้นะ แล้วก็พอดีการที่ขับรถออกข้างนอกน่ะ มันก็สิมีความบางอย่างเอก็บ่เคยเห็นเลย บ่เคยเฮ็ดก็มีจ้ะ บ่เคยเฮ็ดก็มี ก็เลยสิแบบ บางอันก็ตื่นเต้น บ่เคยเฮ็ด บ่เคยเจอเลย รถขนหัวน้ำตาลนะจ๊ะ อยู่ทางหน้า บรรยากาศดีบ่พี่น้อง พู้น มีนกมีหยัง อัน พู้นน่ะ โอ้ย อยากให้เห็นเนาะ ถ้าเห็นก็สิแบบว่าคือสิงามแฮง นั่นล่ะ เอก็สิมาเว้าต่อ บัดนี้ก็สิมีการใส่ถุงเท้า ถุงเท้ามันสิเป็นคล้ายๆกับถุงเท้าเฮ็ดให้ขาบ่บวม จากผู้เฒ่าบางคนที่เพิ่นขาเพิ่นบวม ขาเพิ่นแบบว่าบวมอะนะ เอก็อธิบายบ่ถูก แล้วก็เป็นโรคบางโรคที่เขาเจ้าต้องใส่ถุงเท้าแบบแน่นๆ แล้วก็สิมีเทคนิคในการสอนเฮาว่าใส่ถุงเท้าแบบใด จั่งสิใส่แบบว่าเฮ็ดให้มันแบบว่าส้นน่องให้ตรงกับถุงเท้า เพิ่นก็สิมีเทคนิคบอกเฮา โดยที่เอก็บ่เคยรู้ เพราะว่ามันสิมีหลายแบบที่ต้องใช้ในการ เทคนิคในการใส่ถุงเท้าอะนะ จั่งบางอย่างเอบ่เคยเห็น จั่งที่เคยใส่มามันสิเป็นแท่ง แล้วก็เอาถุงเท้าเสียบลงไปนะ แล้วก็พันถุงเท้าขึ้นมา มันสิมียางพาราซอยอยู่ แต่ว่าบัดนี้ บางอย่างเอก็บ่ค่อยเข้าใจปานใด บ่ค่อย ก็งงๆอะนะ เว้าง่ายๆก็คือแบบว่า เอบ่ได้เป็น บ่ได้ถูกสอนมาโดยตรงแม่นบ่ เอมาเฮ็ดงานแล้วก็เรียนรู้เอา มันก็เลยสิแบบว่า พอครูฝึกเนาะ เพิ่นสอนเทคนิคเฮาสิ เอก็ โอ้ย ดีใจแบบเฮาก็ได้ข้อมูลตรงนั้นตรงนี้มา บางอย่างที่เฮาเคยเห็น แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดก็มี เพิ่นก็ถาม ก็ขอเพิ่นนำอะนะว่าขอเฮ็ดแหน่ ขอลองแหน่จั่งซี้นะ เพิ่นก็ให้เฮ็ด เพราะว่าเพิ่นรู้อยู่ว่าเอเคยเฮ็ดมาแล้วจั่งซี้นะ คือมีความรู้สึกว่าแบบว่าน่ารักเว้ย ครูฝึก ครูสอน คุยกัน แบบเขาก็บ่ถือโต เขาก็บ่ได้หยิ่งแบบเป็นตาซัง แต่ว่าเว้าถึงถ้าเขาสอนงานเฮา เฮาซอยเขาได้ มันก็สิเป็นผลพลอยได้ของเขานำว่า ถ้าเฮาซอยเขาได้ในระดับหนึ่ง เขาก็สิแบบว่าผ่อนแฮงเขาลงไปอีกจักหน่อยจั่งซี้นะ เอว่าม่วนดีเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็ม่วนอีกแบบหนึ่งพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็แบบว่าสนุกอีกแบบหนึ่ง ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าขับรถออกไปกับบ้านนั่นบ้านนี่นะ มื้อนี้ก็ซอยครูเบิ่ง GPS นำ ครูฝึกเพิ่นงงว่า เอ้า หม่องนี้มันแม่นอยู่บ่อันนี้ เพิ่นว่าเพิ่นเคยมาแบบว่าหลายเดือนที่แล้วจั่งซี้นะ เพิ่นบ่เคยมา เพิ่นบ่ได้มาโดนแล้ว เอก็เบิ่ง ซอยเพิ่นเบิ่ง GPS นะว่าไปเส้นนี้ก็ซอยเพิ่นบอกทางเพิ่นนำ ซอยเบิ่งจากมือถือของเฮานำอะนะ เพราะว่าปกติแล้วเพิ่น ถ้าเป็น เอ๋สิเว้าว่าจั่งใด ถ้าเป็นหม่องใดที่เพิ่นเคยไปอะ มันก็บ่ยาก มันก็บ่ยาก เพิ่นก็พาไปเลย เพิ่นก็แบบขับรถเลย เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยัง บ่ต้องบอกทาง บ่ต้องหยังเลยจ้ะ นั่งอยู่ซื่อๆเลย นั่งอยู่ซื่อเป็นตุ๊กตาหน้ารถอย่างเดียว แต่บัดนี้พอดีมีประมาณสามบ้านที่แบบว่าอยู่โซนที่ครูฝึกงานเพิ่นน่ะเคยมา แต่ว่าโดนแล้ว แบบเพิ่นว่า โอ๊ย ว่ามันเกือบครึ่งปีหลายเดือนแล้วจั่งซี้นะ ล่าสุดที่มาเพิ่นก็เลย เพื่อความแน่ใจเพิ่นก็เลยว่า เบิ่งทางแหน่ว่าแม่นเฮาสิไปถืกบ่ หยังประมาณนี้นะ เอก็เลยได้เบิ่ง พอเอเบิ่งแล้วก็ เออ มันก็นั่นแหละ ก็ไปถืกตามที่ลาวบอกนั่นอยู่จ้ะ ก็เลยแบบว่า ไคแน่ ก็เลยรู้สึกว่า เออ แบบว่าครูเขาฝึกงานเฮาเนาะ เพิ่นก็เว้าดีเว้าหยังซี้นะ คือเฮาก็แบบว่าบ่เก่งบ่หยังนำ เพิ่นก็สอนดี เพิ่นบ่เว้าแบบว่าทรงยากๆนะ ก็ย้านเจอแบบ ถ้าเป็นบางคนบางครูจั่งซี้ ย้านเขาแบบเว้านำเฮากระโชกโฮกฮาก เอ้า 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 เจ้าลงมาหยังมอเตอร์ไซค์ โอ้ เพิ่นสิไปเส้นนี้ ไปทางเดียวกัน เอ๊ะ ไปเข้าเฮ็ดงานเลยจ้ะ อันนี้ก็คือขับรถออกจากหม่องฝึกงานมาก็สิไปเข้างานเลย นี่แหละจ้ะ ชีวิตเมียฝรั่งเด้อพี่น้อง ฟังเบิ่งเด้อเมียฝรั่ง แล้วเอก็เป็นคนอีสาน คนอีสานนี่ก็จั่งที่เคยรู้ๆกันนั่นแหละว่า ความอดทน ความแข็งแกร่ง ความพยายาม ความสู้ ความอึด มันหลายปานใดพี่น้อง มา นี่ล่ะ เอก็คือแบบว่ามีความภูมิใจในการที่ข้อยเกิดเป็นคนสารคาม ข้อยภูมิใจอย่างแรง ข้อยบอกเลยว่าภูมิใจอย่างแรงนะจ๊ะเนาะ นี่ล่ะจ้า อันนี้ก็เอมาเว้าสู่ฟังนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ อันนี้ก็สิเป็นคลิปแบบว่าให้เพื่อนๆเบิ่งวิว เบิ่งบรรยากาศนะจ๊ะ ของประเทศเดนมาร์ก มื้อนี้วันที่ 11 เดือน วันที่ 10 เดือน 11 เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะไปลงช้าจักหน่อย เพราะว่าเอบ่ทันได้มีเวลาตัดต่อ จั่งใดก็ฝากขอบคุณทุกคนเนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอไปอีกโดนๆเด้อจ้า ถ้าเอไปหาผู้ใดช้าก็ฝากขอโทษขออภัยเด้อจ้า เอสิพยายามฟ้าวไปหาให้ไวที่สุดเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า